ศรีเทพครับ นอสังปีกการเงิน
อ๋ออยู่โคราชเลยลูก
พระก็อยู่สมุทรปราการมาเลยผมมาทำงานครับ
ใช่ไหม
มีหลวงพ่อคูณ 19อยู่
ไปไหม ใช่ไหมมีไหมมีพระคุณ19ไหม
มี มี
มีเอามาดูได้นะ
เดี๋ยวผมกลับไปสมุทรปราการก่อน
ถ้า สวยๆถ้าสภาพสวยๆอะพระยังทำงานพี่ซื้อแสนว่าถ้ามีนะ
19นะ
ใช่19ถ้าเป็นบล็อกนิยมนะแต่ถ้าเป็นบล็อก เสริม ก็ประมาณ 3,000 4,000 มันจะมีเสริมก็คือย้อนยุค 19 ใช่แต่ถ้าเป็น19สร้างบารมีเลย
ย้อนยุคอ๋อ
สวยๆที่สตาร์ทได้สัก
รุ่นแรกเลยรุ่นที่ทันใช่ไหม
ใช่มันทันหมดทั้งสองรุ่นแหละแต่รุ่นย้อนยุคเนี่ยจะทำเหมือนมากแต่ต้องดูคนดูเป็นจะรู้เพราะว่ามันเอามาเทียบกันเหลี่ยมมันคนละมันคล้ายๆกันนะ
อืม อืม เนื้อมาคนละอย่าง
ช่างเดียวกันแต่ เนื้อเดียวกันเนื้อทองแดงเหมือนกันมีเนื้อทองแดงมีเนื้อเงินแต่ฟอนต์ รายละเอียดมันคนละอย่างกันตัวตัดตัวแต่คนละอย่างกันหูเหอหูก็คนละอย่าง
ตัว ตัวย้อนยุคนี้จะคมกว่าใช่ไหม
ตะแกะเหมือนกัน ย้อนยุคไม่คมกว่าก็เขาจะ มันยังไงอ่ะ มันจะทำละเอียดกว่านิดนึงแต่ รายละเอียดอย่างอื่นพวกริ้วรอยพวกเสี้ยนอะไรพวกเนี้ยหูเหอะมันจะทำคนละอย่างกันเรียกว่า 19 เลยตรงอ่ะคลาสสิกกว่าแต่ถ้าเป็นหนึ่งบล็อก19เลยอันนั้นอ่ะพี่ซื้อในราคาที่สวยสตาร์ทให้100,000ถ้าเป็นเนื้อนวะให้200,000
อ๋อ เดี๋ยวผมเอาไว้พี่ดูก่อน
up ขึ้นเนื้อเงินก็ หลายๆแสน1 ล้านแล้วแต่ความสวยแล้วกันนะโอเค
ของผม
อันนี้พี่ช่วยซื้อเพราะมันไม่มีอะไร
ของผมมีอยู่ของพ่อเอาให้ขอบคุณพี่
อ่า ครับผมครับ
เดี๋ยวไว้กลับไปเดี๋ยวเอามาให้ดู
ได้ลูกโอเค
ครับ
ขอบคุณมากน้องมีอะไรมาได้เลยโทรเบอร์พี่ได้เลยนะครับ
เบอร์พี่เบอร์นี้ใช่ปะ พี่รับเลี่ยมทองไว้ใช่ไหม
ใช่เลี่ยมทองอะไรมาได้เลยครับ
นานป่ะพี่
ของพี่ก็15 วัน10 วันแล้วแต่งานง่ายยากง่ายโอเค
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ได้ครับครับมีองค์เดียวเหรอ
หลวงพ่อขี้ครับ
พระครีวัตชา ตีสิงเห พระไม่แพงดูดิอย่างอื่นมีอะไรบ้างลูกวางเลย วางที่นี่เลยเทมาเลย
ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างครับ
เทมาเลยลูก เดี๋ยวพี่ดูให้
หลวงพ่อคูณ
พวกพ่อคูณพวกเนี้ยพระเป็นพระแท้หมดนะน้องแต่ เป็นพระที่ไม่มีราคาเลยอันเนี้ยเป็นพระแท้หมดเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ให้อันนี้น่าจะเป็นรุ่นรับเสด็จ รุ่นรับเสด็จแต่เนี้ย พวกนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่เนื้อเงินหรือพวกเนื้อทองคำนะ พวกนั้นเขาจะเล่นกันพวกนั้นเนื้อเงินเนื้อทองคำไง ปี36แต่เป็นถ้ามันปี17มีราคานะ1 บาท นี่หลักร้อยดูให้ ขี้รอเด็ก แต่ราคาไม่แพงมาก เดี๋ยวพี่ลองให้ น้องลองตีราคาก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ไม่แพงอันนี้ก็แท้จะมีสองหน้าเนื่อง
ครับ
คง นี่หลักร้อย เป็นปีนี้สิ่งนี้ ราคาไม่มีอ่ะเนี่ยที่จะขายได้ก็มี4 องค์เนี่ยน้องเอาเท่าไหร่อ่ะลองดูแล้วกัน ลองตีพระมันไม่มีอะไรเลยมีแต่ย่อยๆใช่แต่ครั้งนี้ถ้าเป็นพ่อเนื่อง
มีย่อยๆหมดเลย
องค์หนึ่งก็ถ้าสภาพนี้ก็ขายได้พันปลาย 7-8 พันถ้าลมดำเยอะๆก็ขายได้20,000
ครับ
หมื่นปลาย
อันนี้ขอเก็บแล้วก็ครับ
ใช่อันนี้เก็บไว้อันนี้ก็ อันเนี้ยที่พอขายได้ลองดูแล้วกันว่ายังไง
ให้พี่ลองตีราคาคร่าวๆหนึ่งครับ
น้องลองตีเลยพี่ซื้อว่าไงพี่ซื้อ
ครับ
ให้เราเป็นเจ้าของพาเราตีเลย
ครับ อันนี้อยู่ที่หลักพันใช่ไหมครับ
ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพัน
ไม่อย่างเงี้ยขายสวยๆลมดำขายไม่เกิน 800 บาทคือถ้าลมเต็มๆนะสภาพนี้ก็ไม่เกิน300-400
800
บาทเพราะว่ามันเปิดหมดแล้วไม่อยู่อันนี้ก็ได้แค่ 200 200ยันตีอย่างเงี้ยได้200
ครับ ครับ
เพราะงี้ก็ไม่เล่นกันนี่ตีนี่อย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยยังเป็นกระไรเงินกระไรทองก็พันต้นๆกระไรเงินกระไรทองนะ อย่างนี้หลักร้อยอย่างเงี้ย200
200
ใช่ลองดูแล้วกัน
ให้พี่ตีเหมาไปเลยแล้วกันครับ
ตีมองไปเลยนะ
พี่ตี
200 200 400 400 400 400อย่างเงี้ยได้800แล้วกัน
อ่าครับเป็น
นะ 800แล้วกันโอเคใช่ใช่
องค์คู่ 800
เนี่ยอันนี้มันก็เดี๋ยวนะ อย่างเงี้ยมันขายได้ไม่เกิน400อ่ะ
ครับ
พอพี่ซื้อไปมันก็ต้องซื้อตามอย่างเงี้ย
ครับไป
พี่ให้เดี๋ยวนะอันนี้400เนี่ยหมดเนี่ยเอา900แล้วกัน
ขอสักพันหนึ่งได้ไหมพี่พันตัว
พันขายไม่ได้เลยเพราะเงี้ยขายไม่ได้อยู่แล้วไม่มีคนเล่นใช่พี่ตีถั่วกันมาเนี่ยตีถั่วกันไปนะ
ครับ อ่า อ่า900 ครับครับครับ
เอา 900 900 โอเค ได้ครับ
พี่ไลฟ์สดด้วย
มีอย่างอื่นใช่มีอย่างอื่นไม่ได้ไลฟ์สดถ้ามีอย่างอื่นมาหาพี่ได้เลยนะโอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ดู อ่ะน้อง
ขอบคุณครับ
ตอนให้พี่ 100นะพี่นะ
ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาเลยครับ
ไม่เสร็จไม่มีเศษมา วันหลังก็มาให้พี่ไปเต็มไปก่อนเอาไป1,000ก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังก็มาถั่วอะไรให้พี่ละกันนะเอาไป1,000ไปโอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ไลฟ์สดเลยครับ
อย่างนี้ยังไม่แท้นะพี่นะ
เหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็นท่ากระดาน
อืม
นี่เทได้เลยพี่อ่ะถาดของพี่เลยอ่ะ
อืม
อืม นะ เผื่อมีอะไรที่เช่าได้เนาะ
เออครับ
ครับ แพงว่ามันแพงถูกก็ย่อยๆก็ว่าไปย่อยๆเนาะ
อย่างนี้เก็บเลยใช่ไหม
อืม
ไม่โอเค
เก็บเลยครับพี่ ส่วนมากเป็นพระใหม่ๆหมดเลยนะพี่เนาะ
อืม
เป็นพระที่เขายังไม่นิยมกันเท่าไหร่พี่
อืม
นะครับ เหรียญ ยังไม่มีราคา ไม่มีราคา ยังไม่มีอะไรเลยพี่นะพี่นะ
เนี่ยเออเออได้ได้ได้
นะครับ วันนี้ก็ ไม่เป็นไรมีอย่างอื่นก็พี่เอามาดูแล้วกันนะโอเคแต่ถุงหมดยังพี่
ได้ครับครับ หมดแล้วมันเหลือแต่
มาเลย นั่นพระกล่องอะไรขอดูเลยนะ
<laughs> คงจะ
ก็เอามาแค่นี้ไง
อืมอืม
ที่บ้านเต็มพื้นที่เลย
เยอะไหมเยอะจริง
เยอะมาก4-5 กระปุกอ่ะ
ได้เลยเอามาดูแล้วกันพี่วันนี้ผมอยู่ทั้งวัน
เออ ครับครับ
ขนมาหมดเลยเพราะว่าอันไหนเดี๋ยวผมขายได้เดี๋ยวผมจะเช็คอันไหนแพงอันไหนถูกอันไหนพอขายได้เดี๋ยวผมจะ
เออ เออ เออเออ
ซื้อไอ้นี่พี่โอเคนะ
ได้ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ